สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Name is Khumsup Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะไปเมืองอื่นกันบ้างนะ ซึ่งเมืองที่เราจะไปในเมืองนี้ วันนี้ก็คือจะไป Plymouth กลัวออกเสียงผิดใช่ไหม <laughs> วันนี้เราจะไปเพื่อดูหนังโดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็กลับ นี่คือจุดประสงค์หลักของของทริปนี้ของเรา <laughs> เพราะว่ามันจะมีหนังเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเข้านะครับ วันที่ สิบห้า ธันวาก็คือ Spider-Man No Way Home เป็นภาคที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆ เนื่องจากมันเป็นหนังที่เราชอบ เราก็เลยจะไปดูที่โรง IMAX นะครับ แล้วประเด็นคือ Exeter ไม่มีโรง IMAX มันมีแต่โรงธรรมดา ก็เลยไป ถือว่าไปเที่ยวเมืองอื่นด้วยแล้วกันเนาะ งั้นไว้เจอกันตอนถึง Plymouth แล้วนะครับ รถออกแล้ว บ๊ายบาย นอนก่อนออกแต่เช้าเลย bye เจมส์ bye bye สวัสดีครับไว้เจอกัน ครับก็จากเมืองเอ็กซ์เตอร์มาที่ Plymouth นะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง พอดิบพอดีเลยนะ ด้วยรถไฟนะครับ เราก็นั่งเป็น จี ดับเบิลยู อาร์ ซึ่งเป็นเส้นหลักของโซนนี้อยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวหาทางออกกันก่อนนะ นี่เพิ่งลงรถมา อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะ แต่ไม่หนาวมากเท่าไหร่นะตอนนี้นะ มันยังกลางวันอยู่ ตอนนี้เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกิน ไปมันเป็นเมืองที่ติดทะเลนะครับ มันก็จะมีพวกแบบอควาเรียม มีประภาคารอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นจุดที่ไปเที่ยวนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปที่นั่นนะ เรามาเดินชมเมืองเล่นๆนะครับ ด้วยอากาศที่แบบเออเรามาดูหนังด้วยอะไรด้วย ไป เดินเข้าเมืองกัน แต่ยู University อยู่นี่นะ เนี่ย
นี่มันเหรอ
เออ นั่นน่ะ ป้าย ป้ายอยู่ ป้ายเนี่ย ป้ายมหาลัยอ่ะ น่ะน่าเห็นไหมตรงไงตรงข้ามถนนน่ะ University of Plymouth
เออทำไมมันถูก
เออ หรือว่ามันเป็นหอ หอนักศึกษาแบบ หอมหาลัยวะ นี่ยูนี่ โอ้โห ยูมันสวยจริงนะ ใช้ได้เนี่ย เออ มันเป็นห้างจริงด้วย เนี่ยเนี่ยห้าง
มันสวยจัง
เออ มันดูใหญ่แล้วก็ดูสวย มีร้านอาหารเต็มเลย เป็นร้านในห้าง แล้วก็ Marks and Spencer เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยมันเห็นช็อป เอ็น เอ็ม อยู่ข้างในนะครับ โอ้ มันคือห้างใหญ่นะ นี่เนี่ย น่าสนใจ มานี่มาเดินห้าง เพราะว่าที่ Exeter ไม่มีห้างใหญ่ มีจอห์นลีวิสอยู่กระจ้องหนึ่ง นี่สิ Marks Spencer โคตรใหญ่ ข้างในก็เป็นโซนของเขาอีกนะ นั่นนู่นอะ ลึกนั่นนะสุดเลย คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่นี่มันจะมีไอ้นี่ไหมนะวาซาบิอะรู้จักปะ
วาซาบิแบรนด์
ใช่ มันเป็นแบรนด์อ่าร้านขายอาหารญี่ปุ่น พวกซูชิพวกเนี้ยใช้ได้อยู่นะ
ที่ลอนดอนยิมอะไรนะ
ที่ลอนดอนมี ที่จำได้พี่เคยซื้อ แต่ว่าที่นี่ไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่ที่เมืองใหญ่ๆจะมี
ที่ก็ร้านนั้นสวย
ไปเราไปเดินเล่นกันเหรอ อ้าว โดน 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 โดนจับอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราก็ ไม่ยุ่งนะ <laughs> เราก็ไม่ยุ่งเฮ้ยมีที่นี่มี Foot Locker ด้วย Foot Locker เป็นแบบเหมือนแบรนด์รวมเนี่ย เป็นแบรนด์รวมรองเท้านะเอาตำรวจตำรวจมารับเลยว่ะ นี่ดิ รถตู้ โอ้โหตำรวจโอ้โหตำรวจหลายคนจังวะ คนเกิดเกิดอะไรขึ้นตำรวจเยอะมากเลย Cinemax Cineworld IMAX นะ เหมือนอารมณ์คล้ายๆใช่ว่าน่าจะเหมือนพวกเมเจอร์พวกอะไรบ้านเราปะที่แบบมีร้านอาหารอยู่ข้างล่างด้วยมันใหญ่มากเลยนะดูดิ เนี่ยเขาก็จะมีร้านอาหารอยู่ข้างล่างสองสามร้าน เนาะข้างบนน่าจะเป็นโรงหนังหมดเลยนะครับ แต่เมืองเนี้ยนอกจากใหญ่แล้วนะ สถาปัตยกรรมเขาสวยมากเลยอะดูดิเห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไรนะแต่แบบตึกเขาสวยมากอะ ตรงนู้นก็มี นะครับ เป็น อีกตึกหนึ่งเดี๋ยวต้องลองไปเดินสำรวจกันว่ามันคืออะไรนะสวยอยู่ อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ The Harbour นะครับเพราะว่าเป็นร้านใหญ่นะแล้วก็ เห็นป้ายว่าเป็น Fish and Chips ได้รับรางวัลปี สองพันสิบเก้า ก็เลยอ่ะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับมันร้านอ่ะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะบรรยากาศดี Wi-Fi ก็แรงด้วย นะครับ The Harbour นะ ซึ่งข้างๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ข้างๆเราได้นั่งกระจกข้างๆก็จะเป็นแบบเนี่ย ท่าเรือเป็นวิวข้างนอกสวยๆก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลองกันว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงนะ โอ้มาแล้ว Fish and Chips ใหญ่มาก แล้วก็มีเราสั่งเป็น Fish and Chips เป็นปลา cod แล้วก็เป็น clam chowder แล้วก็มี calamari ที่อยากจะลองนะครับ นี่สามอย่าง ใหญ่มาก เริ่มจาก clam chowder นะครับ อืม อืม รสชาติใช้ได้กรึบๆเด้งๆหน่อยเรากินกับบาเก็ต อืมอ๋ออ๋อ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเมนูฤดูหนาวแล้วก็เขาทำแบบค่อนข้างที่จะรสจางๆหน่อยนะ กลายเป็น ปลาหมึกทอดนะครับคารามารีนั่นเองหมึกชุบแป้งทอด
ชอบ คาท่ามากโคตรอร่อย
ปลาอะไรเนี่ยอือไม่ทาท่าเขาไม่เหมือนกันอะ
ไม่เหมือนกัน เนี่ยเนื้อหั่นกับกระเทียมมากกว่า
นี่ทาท่าของคารามารีนะมันจะเป็นสีเขียวๆอ่ะ
มันมีกลิ่นกระเทียมด้วยเด่นเลย
อืมเออว่ะ กลิ่นกระเทียมมันเด่นจริง อร่อยมากอ่ะ ทาท่าอร่อยว่ะ ไว้ใจแล้วไว้ไว้ใจได้ละอันหนึ่งแป้งเขาหอมมากเลยนะ อู้ปลานุ่มอ่ะ ดูดิหั่นแล้วมันตัดง่ายมากอะปลาสดนะเพราะว่าเนื้อไม่ยุ่ย นะครับ
อืม <laughs> โอ้ยมัน
อ่ะทาท่าซอสที่นี่ของปลามันจะเป็นสีขาวอย่างเงี้ย โปะไป
กินแล้วแม่ง refresh เลยอ่ะ
แล้วก็บีบ เลมอนเลยนะ
ต้องบีบเลมอนเหรอ
ฮะ
ไม่ต้องบีบเลมอนเลย ทาท่า refresh แล้วอ่ะ
อืมอร่อย อืมแป้งมันจะกรอบบางๆไม่ได้มาเป็นแป้งหนา แล้วหอมด้วย ปลาก็สดๆแต่ว่า รสชาติปลาไม่ได้เด่นนะที่ชอบสุดน่าจะเป็น น่าจะเป็นเนี่ยทาทาซอสของไอเนี่ย
เออ
คารามารีอ่ะ
โหด
โหดจริงเพราะว่ามันมีความ
กระเทียม
กระเทียมแน่นๆอยู่ในนั้นอ่ะ อร่อย นะเนี่ย ดูดิ อืม อืม เรากำลังผ่าน รถขนรถพ่วงทหารนะ ที่นี่ นี่ข้างหลังเป็นรถตีนตะขาบรถทหารหมดเลย มันคือมันเข้าได้เหรอ
นั่นน่ะสิ
มันดูเป็น พื้นที่ของ military เลยนะไอเนี่ยโอ้โหกำแพงโคตรสูง น่ะมีป้อมปืนอยู่ด้วยน่ะ ข้างหน้าน่ะเห็นไหมน่ะ น่ะ ไม่น่าเข้าได้พี่ไม่กล้าเข้า <laughs> น่ากลัวจัง <laughs> เฮ้ยมันก็สวยดีนะดูดิมันวิวเมืองอ่ะสวยมากเลย เนี่ย เฮ้ยมันสวยนะ เป็นกำแพงเมืองแล้วก็เป็นซุ้มประตู ดูสิเนี่ยเป็นกำแพงก็ซุ้มประตู แต่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน Royal
ที่ทะเล
Royal Castle หรือสักอย่าง เราก็ทำการลี้ภัยกันครับเพราะว่าเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรกับเมืองนี้ <laughs> โดน โดนรวบ
ไม่ได้ดูหนังพอดี
เออเพราะเจอสองหลักเขาคือดูหนังนะ เราแค่มาเดินสำรวจเล่นๆอย่าทำร้ายเรา เอ๊ะแต่ว่ามันก็โอเคนะอยู่ดีวันนี้ฝนไม่ได้ตกเลยแบบ ข้าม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 ดูดิมันเป็นพื้นที่ใหญ่มากเลยอ่ะแบบใหญ่มากเลยล้อมเลยนี่เลยอ่ะไปจนถึงริมฝั่งที่เราเป็นร้าน เอ่อเดอะฮาร์เบอร์ตรงนู้นนะเดินมันก็จะอยู่ใกล้ๆเหมือนอาณาเขตเขาอยู่ติดกันนะ จุก เดินขึ้นเดินมาก็จุก
ลงทางนี้
ได้ลงทางนี้ก็ได้เนี่ยโห
แต่ความ
มันไม่น่าใช่ปะ มันจะวนไปทางไหนจีม พี่ว่าตรงนู้นอ่ะใกล้กว่านะมีบันไดน่ะตรงนู้นคือ ที่ที่เราจะไปดูหนังกันนะ เราก็ต้องเดินไปทางนั้นแหละเราก็จะไม่หลง นะครับ แต่ชอบตรงเนี้ยวิวสวยมากเลย ถ้าเป็นแบบใบไม้เปลี่ยนสีน่าจะแจ่ม
ตอนนี้ร่วมหมดแล้ว
อืมเนี่ยแค่แกนลงหมดแล้วเมื่อกี้นะเมื่อกี้น้ำเดินเจอป้ายมันเขียนว่า Elizabeth House and Garden อะไรอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ใช่หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะใช่อ่ะเพราะป้ายมันเขียนไว้อย่างนั้นนะ ยังดังไม่เลิกเลยอะ ไปเราไปต่อเถอะ ไปที่ไหนทำไมมีแต่สัญญาณเตือนก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นฉันจะเดินเล่นอยู่ในเมืองนะรอเวลาที่หนังจะเข้านะอีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งหนังจะเข้าก็คงเดินเล่นแถวๆแบบห้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วหนาว ใหญ่มาก ดูหน้าต่างเลยโคตรใหญ่ เลโซแกรมอ่านว่าอะไรเลโซแกรม เนี่ยอ่านว่า เหมือนโบสถ์เนี่ยที่ว่าโบสถ์ทัวร์ church อืมมี church Saint Andrew Saint Andrew Church อืม ข้างในสวยนะ เราไม่น่าเข้าได้ปะ เขาห้ามใช้เสียงด้วย นี่ไง <laughs> ป้ายอยู่แค่นี้เอง The Minister Church of Saint Andrew มี live stream YouTube ด้วย โอ้โห เดี๋ยวนี้โบสถ์เขาก้าวหน้านะ ทันสมัยนะ โอ้ โหมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้โหอันนี้คือเอามาทำเป็นร้านอาหารนะเนี่ย Treasury มันเป็นตึกเก่าแล้วเขามาทำเป็นร้านอาหารเนาะดูสิ แล้วตึกมาทำเป็นร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะแต่อันนี้ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นโบสถ์เก่าก็ได้นะแต่เนี้ยโบสถ์แน่นอน นี่ดูดิ สวยนะครับใหญ่ด้วย ไป นี่ก็น่าจะเป็น church ปะ น่าจะเป็นแต่ว่าเขาไม่ได้ทำนุบำรุงหลังคาใหม่นะเห็นปะหลังคามันจะโล่งๆเลยอะ อุ้ยเหี้ยคน <laughs> อีกแล้วเหรอ <laughs> ไปที่ไหนก็มีแต่เสียง อ๋อในตู้ขายตั๋ว ตั๋วออนไลน์เราต้องทำก่อนป่ะเจมส์ ที่เราซื้อมา เราจะเอาตั๋ว ออกมานะครับเรียบร้อย กด reference ดีกว่าสแกนเพราะว่าสแกนงง ขออนุญาตนะครับ นี่ Cinemax ได้มาแล้วไปไปดูรอเวลานี่คือ เชื่อแค่เขียนโปสเตอร์ก็ขนลุกแล้ว <laughs> ขนลุกอ่ะ
แต่ความละเอียดไม่ไม่ดีเลย
โอ้ย นี่ครับ spoil เลยไม่เรียก spoil แล้วมั้ง อันนี้ก็มานั่งรอที่สตาร์บัคครับอันนี้ก็อยู่ในในโรงหนังแล้วแต่แชมป์มันเป็นโรง IMAX เพราะฉะนั้น ที่ที่นั่งรอมันจะแยกคือตัวโรงมันจะแยกออกมาจากตัว โรงหนังตรงอื่นอีกทีหนึ่งนะเออมันจะเป็นอยู่ตรงนู้นตรงนั้นข้างๆสตาร์บัคอันนี้เราก็มารออยู่ในสตาร์บัคนะครับ แล้วก็สตาร์บัคที่เนี่ยมันก็จะมีกระจกใหญ่ อยู่ริมเนี่ยเห็นปะมันก็จะมีวิว สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย วิวสวยมากสตาร์บัคที่นี่นะ ก็มานั่งรอหนังเข้านะอีกสัก ยี่สิบสามสิบนาทีเนี่ยก็เดี๋ยวจะได้เข้าแล้วเดี๋ยวก็จะไปพักผ่อนแล้วก็ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับสองชั่วโมง แล้วเดี๋ยวจะเจอกันในอีกสองชั่วโมงนะครับ ไว้เจอกันนะฮะ หลังจากหนังจบ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับไอ อ๋อแล้วครับ ดูมาแล้วสองชั่วโมงนี่คือบรรยากาศนี่แฟนๆสไปเดอร์แมนเต็มเลยนะ
ตอนนี้ก็คือได้คืนใช่ไหม
เขาแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนกันเต็มเลยนะที่นี่สีสันดีเหมือนกันนะเออดีทั้งการเป็นหนังแล้วก็ดีทั้งการเป็นอ่า หนังสไปเดอร์แมนด้วยนะเออ โดยเฉพาะการแสดงของนักแสดงแต่ละคนถือว่าเยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆเลย เนี่ยเจ๋งอ่ะ เออน่ารักอ่ะ
พี่ที่ถ่ายรูป
So cute.
พี่อะมีมนั้น
They are Spider-Man, you know. <laughs> ลากันไปที่ภาพนี้นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วเจมส์มันช่างเยี่ยมไปเลย
ต้องไปด้วย